สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Kru Folk Rak Thai นะคะ หรือครูเคซีค่ะ ครูสอนภาษาไทยออนไลน์ให้กับชาวต่างชาติ และเด็กลูกครึ่งทั่วโลกเลยนะคะ และวันนี้นะคะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ครูโฟล์กอยู่กับลูกสาวค่ะน้องอัญญานะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันคะ
เราจะไปเที่ยวเชอรี่ฟาร์มค่ะ
ไปที่เชอร์รี่ฟาร์มโอเค อยู่ที่เมืองไหนคะ
ลิมมิงตันค่ะ
ลิมมิงตันโอเค ไปกันเลยค่ะ Address postcode วันนี้ของเราจะเป็น SO 41 5 SB อ่าฮะ ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว Leamington โอเค เห็นไหมคะ SO 41 5 SB Leamington โอเค set at destination โอเค go วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใกล้จะถึงแล้วค่ะนะคะ เราขับรถจากเมืองบอร์นมัสนะคะ ไปที่ลิมมิงตันนะคะ เรากำลังจะไปที่เชอร์รี่ฟาร์มค่ะ ไปเลยค่ะ
At the roundabout, take the first exit.
ตอนนี้เรามาถึง Strawberry Farm Shop แล้วค่ะ เรามาถึงที่เชอร์รี่ฟาร์มกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ
เราเคยมาหรือยัง อันนี้เคยมาหรือยังคะลูก
ค่ะ
หนูเคยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ปีที่แล้วค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ครั้งที่แล้วเรากินเชอร์รี่กันสนุกไหมคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเอาอะไร ที่ร้าน เราต้องเอาอะไรคะ
ถุง
บาสเกตค่ะ ใช่ไหมคะ เราต้องไปเอาบาสเกตไปใส่ไปเลยค่ะ เราต้องมาเอาบาสเกตก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในนี้มีเยอะขนาดไหนได้บาสเกตหรือยังคะไหนตะกร้าที่จะเตรียมใส่เราไปลุยกันเลยค่ะ ไปเลย
แม่มันมีเยอะมากนี่ ดู มันมีเยอะมาก ดูตรงนี้ด้วย
โอ้โห
และตรงนี้
อันนี้เป็น เชอร์รี่หรือรังผึ้งเนี่ยเยอะเกาะขนาดนี้
แม่มันมีลูกใหญ่ตรงนั้น <laughs> คุณแม่ตรงนี้มีเยอะ ว้าว มันสวยมาก มันจะหวานมากค่ะ
ครูโฟก็มานั่งอยู่ที่ใต้ต้นเชอร์รี่นะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มเชอร์รี่เราก็มีหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เก็บได้แค่นี้เดี๋ยวเราจะเก็บกันให้เต็มอันนี้เลยนะคะ เชอร์รี่สีแดงสดสวยมาก น่ากินมากนะคะ มีเยอะมากดูอันนี้ อันนี้เยอะมากๆเลยค่ะ มาเรามาเก็บเชอร์รี่กันนะคะ โอ้อันนี้เก็บได้ทั้งหมดเลยอะนะคะ สวยมาก โอ้โห เห็นไหมคะเชอร์รี่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ รสชาติหวานมากเลยทีเดียว เห็นไหมคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย อันนี้ลูกสวยๆ ลูกสวยๆ แดงๆ ค่ะ แดงสวยมาก เห็นไหมคะ โอ้โห อันนี้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป ชิมกันนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเราจะล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาชิมกันนะคะ โอเคตามมาเลยค่ะ โอ้อันนี้ดกมากๆเลย เยอะมากเลยเห็นไหมคะ สวยมาก เราจะ
ตรงนี้ สวย มาตรงนี้มีเยอะ มาตรงนี้มีเยอะ เยอะมาก เยอะมาก ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ It's a bit หนัก
อะไรคะ เอาใหม่สิ
<laughs> มันหนัก
It's a bit หนัก อะไรคะ เอาใหม่สิ มันหนัก
อ๋อ มันหนักใช่ไหม ดูอันนั้นสิคะ เก็บได้ไหมคะลูก อันนั้นน่ะ ดูสิคะ
ใช่ไหมเอาอันนี้ แม่มันมีลูกใหญ่ตรงนั้น แม่มันมีลูกใหญ่ตรงนั้น มันมีเยอะมากตรงนี้
โอเค เก็บเลยค่ะลูกเร็ว
มันมีทุกที่
ว้าว เยอะมากๆ สวยมาก สีแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ เอาอัญญาเก็บเลยลูก
ค่ะ
ไหนอัญญาเก็บได้เยอะหรือยังคะ
ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเชอร์รี่ที่ประเทศอังกฤษอร่อยแค่ไหนนะคะ โอเค อัญญาหยิบอีกค่ะลูกให้เต็มเลยค่ะ
ค่ะ
เราเก็บเชอร์รี่ได้เต็มตะกร้าแล้ว คราวนี้เราลองไปชั่งดูไหมคะว่า เชอร์รี่ตะกร้านี้ราคาเท่าไหร่ เราลองมาเดากันดูไหมคะ
20 for your cherries.
ราคา 7 ปอนด์ 20 พี หรือว่า 320 บาทเท่านั้นเองค่ะ เชอร์รี่อันนี้อัญญาล้างหรือยังคะ
ล้างแล้วค่ะ
โอ้โห เชอร์รี่ สวยมาก เห็นไหมคะ สดๆ จากฟาร์มเลย โอเค ล้างสะอาดแล้ว อัญญาจะชิมไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อัญญาชิมต้องเลือกลูกที่สีแดงเข้มๆ เราเลือกสีใช่ เราเลือกสีแดงเข้มแบบนี้มาใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีอ่อนๆแบบนี้เพราะว่าจะได้ทยอยสุกแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างลูก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก รสชาติเป็นแบบไหนคะ
หวานมากค่ะ
หวานมาก อือหือ เรียกว่า หอม หวาน แล้วก็นิ่ม แล้วก็เนี่ยมันฉ่ำมาก มันฉ่ำมาก
มันฉ่ำมาก
นะคะ อืม อืม อือหือ
หวานมาก
อือหือ
หวานมาก
อร่อยใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
เราเก็บมาเป็นปีที่2แล้ว ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะคะสำหรับเชอร์รี่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ โอเคค่ะถ้ามีโอกาสได้มาที่เที่ยวที่ประเทศอังกฤษนะคะ มาช่วงฤดูร้อนนะคะซัมเมอร์ก็จะได้เก็บผลไม้สดๆจากไร่เลยนะคะสำหรับวันนี้เสร็จภารกิจในการเก็บลูกอะไรคะ
เชอรี่ค่ะ
ได้เยอะมากเลยสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
ปีหน้าเราจะมาเก็บเชอร์รี่กันอีกไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เราสัญญาว่าเราจะมาอีกในปีหน้านะคะ แล้วก็ฟาร์มนี้ก็จะอยู่กับเราทุกปีเลยนะคะ และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสนุกๆ จากประเทศอังกฤษและจาก Kru Folk Rak Thai ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บาย